เดี๋ยววันนี้เราจะมาหัดเล่น Magic กันนะครับ ก็คือเราคือความรู้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี้ยเราก็จะให้น้องๆนะครับในกลุ่มบอร์ดเกมเนี่ยเขาสอนเล่นเพราะว่าเขาเป็น professional มากนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ
สุดยอดค่ะ
แนะนำตัวก่อน
ผมชื่อโอกิครับผม
ครับผมเล่น Magic มานานยังครับ
เล่นมาประมาณ7 ปีครับ
อายุเท่าไหร่
24ครับ
ก็ตั้งแต่ 17
Oh my god.
17
โอเค
Oh my god.
เอาเลยเข้าเรื่องเลยแบบ Magic มันคือยังไงมันคือเกมยังไง
โอเคครับ Magic มันเป็นเกมที่มีอายุ 30 กว่าปีมาแล้วครับ
อืม
มันเป็นเกมที่แบบเหมือนกับคล้ายๆโปเกมอนการ์ดหรือแต่ละอย่างทั่วไปที่เราสามารถสะสมมาแล้วมาเล่นได้ มันก็คือ TCG เกมหนึ่งเลยแหละ ถ้าเกมการ์ดส่วนใหญ่ที่เขาเปิดมาก็อาจจะสะสม แต่ว่า Magic เนี่ยเรามาเล่นกันแข่งกันได้
อืม
format ที่ทุกคนเล่นกันบ่อยๆกันก็คือ
อืม
Standard Format ก็ที่หรือทั่วไปก็เล่น draft เล่นอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น
อืม
1v1 เนี่ยก็จะมีพลังอยู่ 20 health ใครที่หมด health เหลือ0ก็คือแพ้
ก็เหมือนตีกันเลือด20ใครเลือดหมดก่อนตาย
ตีกันใช่จะมีเอฟเฟกต์หลายอย่างหรืออะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดเหลือ0เมื่อไหร่ก็คือตายนั่นแหละ
โอเค
หรือการ์ดใน deck หายอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเริ่ม basic ก่อนเลย ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
land
อืม
land มันจะมีอยู่ประมาณ 5 สี
ครับ
เป็น Mountain Swamp Island Plain แล้วก็ Forest
อืม
5 สีนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไป
เข้าใจง่าย
แดงแดงจะเป็นอะไรที่เร็ว เล่นอะไรที่เร็ว ดำจะทำลาย สีน้ำเงินอาจจะเป็นจั่ว หรือหยุดคนหยุดเล่นโดยการเคาน์เตอร์
ๆอืม อืม
สีขาวนี่ก็จะเป็นจำนวนของตัว monster หรือหลายอย่าง
อืม
สีเขียวก็คือเล่น Big Stompy หรือเล่นอะไรที่ใหญ่ ๆ หรือเล่นแบบ
โอเค late game เหรอ
เพิ่ม late แบบ
มันเกี่ยวกับ late game ไหมหรือว่าแค่แบบ
ก็เลยประมาณทุกสีสามารถทำถ้าสีแดงอ่ะถ้าเกิดให้ตามสี late game อ่ะสีแดงจะเร็วจะเล่นอะไรที่เร็ว
อืม
aggro
อืม
เอาเป็นว่าเขียวอาจจะเล่นอะไรใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆแล้วกัน
โอเค
ตัวใหญ่ตัวหลายตัวจำนวน
แล้วเวลาปกติถ้าเล่นกันแบบ1 ต่อ 1ปกติเนี่ยการ์ดมันต้องกี่ใบนะเวลาจัด
การเราแข่ง1ต่อ1จะมี60ใบ
อืม
เราจะที่สนุกหรือของการสร้าง deck ก็คือเราอ่ะจะใส่กี่ land ก็ได้
อืม
หรือจะใส่ creature หรือเล่นอะไรแต่ละอย่างอ่ะกี่ใบก็ได้อยู่ที่เราวางแผนเลย
อืม
แต่
ใส่ห้าสีเลยก็ได้
ห้าสีก็ได้ แต่ว่าเราจะยากขึ้นในการที่เล่นหลายสี
อ๋
ดังนั้นยิ่งการมีสีเดียวอ่ะจะง่าย
อ อืม แต่ถ้าสีเดียวก็อารมณ์แบบว่าถ้าแพ้ทางถ้าอะไรมันก็จะแบบ
ใช่ใช่มันจะไม่มีการเข้าถึงกับใบที่เล่นได้แบบ
ยากใช่ไหม อืม โอเค
สีเขียวก็เล่นได้แค่ทางเดียวกลับมาใหม่ที่เรื่อง type ของ card ก็คือ creature
อือฮึ
creature ในที่นี้ เราจะมีพลังของเขา มี effect หรือมี
อือฮึ
flavor ด้านล่างก็จะเป็นคำเป็น story
อือ
แต่ว่าสำคัญก็เลยก็คือที่สุดก็คือability ของเขา
อือฮึ
และ mana cost
อือฮึ
mana cost ตัวเนี้ยก็คือสีเขียว1 mana
อือฮึ
ต่างกับตัวใบนี้ ใบนี้ที่ผมจะโชว์ก็คือ เราก็จะเห็นความต่างตรงที่ว่า เดี๋ยวค่อยคุยด้านล่างแล้วกันเนาะ
อืม
ด้านบนเนี่ยสองนี้สองกับ green
อืม
ดังนั้นเท่ากับ green สีเขียวหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็สองของอะไรก็ได้
อ๋อ
แล้ว turn หนึ่งอ่ะเราเล่นได้แค่หนึ่ง land สมมติว่า turn แรกอ่ะผมมีอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือมือของผม ผมสามารถเล่น land ได้หนึ่งใบ ผมเล่น forest การที่จะไล่อะไรแต่ละอย่างก็คือ
อืม
tap หนึ่ง mana tap
อืม
เพื่อไล่ตัวนี้ลงมา
อืม
ดังนั้นเราจะไล่อย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเราจะไล่ของได้ต่อเมื่อเรามี mana
อืม
เพื่อจะเป็น resource ที่เราจะจ่ายเพิ่มได้ ตอนนี้ resource เรามีก็แค่หนึ่ง forest เราก็จะ tap ได้แค่หนึ่งอย่าง
การ tap ก็คือการใช้งานมัน
การ tap ก็คือใช้งานโชว์ว่าเฮ้ยเรา tap เพื่อใช้นี่แล้วนะ แล้วก็
แล้วคนอื่นก็จะเล่น
จะจบ turn
โอเคจบเทิร์น
turn หนึ่งก็จะมี เดี๋ยวผมจะเข้า
แค่นี้เองอิง
ใช่
<laughs> อิงยังฟังอยู่
โอเค งั้นตัวอย่างนี้สมมติว่า turn แรกจบไปแล้วอ่ะก็จะเข้า
อือฮึ
turn ใหม่
อือฮึ
ก็จะเป็น untap upkeep untap
อือฮึ
upkeep ก็จะเป็นเอฟเฟกที่เขาจะเขียนว่า upkeep นะทำอะไรได้
ถ้าเป็นสายบอร์ดเกมก็คือ income
ประมาณนั้น
income แบบ refresh
untap upkeep แล้วก็
income
draw จั่ว
จั่วหนึ่งใบ
แล้วก็ จั่วหนึ่งใบ
มาตรฐานคือจั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ ยกเว้นแต่การ์ดจะมีเอฟเฟกต์
ยกเว้นมันมีเอฟเฟกต์โอเค
ดังนั้น turn ที่สองผมก็จะเล่น land
อือฮึ
ต่อไป คราวนี้ผมจะ tap สอง mana เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ได้
อือ
เพื่อว่าสีเขียวหนึ่งกับหนึ่ง
อ๋อ
mana ของสีอะไรก็ได้
Requirement ก็คือหนึ่งเขียวและอะไรก็ได้หนึ่ง
อะไรก็ได้หนึ่ง
อ๋อโอเค
แต่สมมุติว่าถ้าเกิด creature ผมอ่ะ มันมีเอฟเฟกที่บอกว่า tap และ add green
อือฮึ
ในที่เนี้ยเราก็คือ tap ได้หนึ่งสองสาม เพื่อจะเรียก
ก็เหมือนแบบทวีตมันว่ามันเป็น land ด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถ้าเกิดเอฟเฟกเขาบอกอย่างนั้น
อ๋อ โอเค
แต่ว่า turn แรกเนี่ยที่ผมเรียกมาใช่ไหม ผมไม่สามารถ tap ทันทีกับ creature ได้
อือฮึ
creature เวลาลงมาจะมี summoning sickness ก็คือเขาตื่นเขาลงมาปุ๊บเขาก็จะ ไม่สามารถโจมตีได้ หรือ tap เพื่อจะใช้อะไรได้
อ๋อ โอเค
เพราะว่าเขาแบบยังมาแบบ
เพิ่งเรียกมายังเล่นไม่ได้โอเค
นอน ใช่ ยังแบบยังหลับอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดโอเค อย่างนี้เลยแล้วกัน basic แล้วกัน
อือฮึ
แต่ว่า turn ที่สองอ่ะเขาก็จะไม่มี summoning sickness แล้ว
อือฮึ
ดังนั้น turn สองอ่ะที่ผมเล่น land หรืออะไรเงี้ย ผมสามารถ tap เพื่อเอาเอฟเฟก เพื่อจะเล่น เอฟเฟกการ์ดใบอื่นได้
อ่าโอเค
โอเค คราวนี้เรากลับมาใหม่ตรงที่card type card type แรกเมื่อกี้ที่ผมบอกไปคือ creature
อือฮึ
หลังนั้นจะมี instant กับ sorcery ที่คล้ายๆกัน
โอเค
Instant กับ Sorcery
ซึ่งก็มีค่าร่ายเหมือนกัน
ซึ่งจะมีค่าร่ายแต่ข้อแตกต่างของพวกเขาก็คือ
อือฮึ
Instant สามารถเล่นตอนไหนก็ได้
อ่า
กับ Sorcery เล่นได้แค่ turn ของเรา
ถ้าพี่เข้าใจง่ายคือมันคือร่ายเวทกับอันนี้อารมณ์แบบการ instant อาจจะอารมณ์แบบใช้ในตาเราเองก็ได้หรือตาคนอื่นก็ได้ใช่ไหม
อย่างเดียว ใช่ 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 สมมติว่า
อ่ะ
เมื่อกี้เราย้อนกลับไปตั้งแต่เกมแรกใช่ไหม
อันนี้ไม่พี่ใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยคือใบหนึ่งของพี่
วันนี้ตาพี่
แล้วผมอ่ะ มีการ์ด turn แรก ผม tap สีเขียว
อืม อืม
เพื่อเรียกตัวนี้ลงมา
อืม
แล้วในตอนที่ผมเรียกมา ผมจะถามก่อนว่ามันจะ resolve ไหมหรืออะไรแต่ละอย่าง ถ้าเกิด resolve ในที่นี้หมายถึงว่ามันจะลงมาบนบอร์ด หรือไม่ลง
อืม
มันจะมีเอฟเฟกต์การ์ดใบอื่นที่เขาทำได้ครับ ผม skip ก่อนแล้วกัน
อืม
ก็คือตัวเนี้ยลงมาแล้ว ตอนที่ผมจบ
อืม
turn อย่างเงี้ย ยังเป็น turn พี่อยู่อ่ะ พี่สามารถ tap หนึ่งสีขาว แล้วพี่สามารถร่าย instant ของตัวเองได้
อ่าโอเค
ถ้าเกิดเป็น instant ก็คือตราบใดที่ยังเป็น turn ของ คือตอนไหน
ตอนไหนก็ได้
พี่จะ
turn คนอื่น
เล่นก็ได้
turn เราก็ได้
ใช่ แต่ว่า sorcery อ่ะ เราเล่นได้แค่ turn เรา
โอเค
ดังนั้น
เข้าใจง่ายอยู่เข้าใจง่าย
พี่ไม่สามารถเล่น sorcery ได้ ก็คือ instant ตอนไหนก็ได้ ตามความหมายของเขาเลย
อืม
instant sorcery ก็คือเวทมนต์ที่เราร่ายใน turn เรา
แล้วเวลาร่ายแล้วมันจะไม่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันร่ายแล้วทิ้งเหรอหรือว่ามันร่ายแล้วอยู่ตรงหน้าเราด้วย
อ่ะ อ๋อ สิ่งที่พี่พูดอยู่ก็คือดีเลยที่พี่กำลังพูดถึงเรื่องนั้น ก็คือ spell
อืม
กับ permanent ทุกอย่างจะเป็น spell แล้วก็ permanent ก็คือสิ่งที่อยู่บนบอร์ด permanent
อืม
แล้วก็พวกเนี้ย instant กับ sorcery อ่ะจะไม่ใช่
อืม
permanent มันเป็นการ์ดเวทมนต์การ์ดร่าย
ร่ายแล้วทิ้ง
ดังนั้นเราร่ายแล้วมันก็จะลงไปสู่สุสาน
อ๋อ มีคำว่าสุสาน
ก็คือทุกอย่างที่เราร่ายเสร็จแล้วอ่ะก็จะลงไปสู่สุสานก็คือลงไปในนี้แหละร่ายแล้วก็จะไปอยู่ตรงบอร์ดหนึ่งของเรา
นะฮะ
ก็คือ graveyard ที่เราไม่ใช้ละสุสาน
โอเค
ก็คือเราเล่นอยู่บนบอร์ดนี้เลย ไม่ต้องส่วนนี้
อืม อ่ะมี land มี creature มี
instant กับ sorcery แล้วอันต่อไปที่ผมจะอธิบายก็คือ
instant กับ sorcerer อ่ะมีอะไรอีก
artifact
อืม
สมมติว่านี่เป็น artifact ที่ใครๆก็รู้จักเป็น Sol Ring
อืม
ก็คือ artifact ก็จะเป็นพวก permanent อีกแบบ
อืม
ที่อยู่บนบอร์ดเราไม่ไปไหน มันเราไม่ได้ร่ายเป็นเวทมนต์
อืม
artifact เป็นพูดยังไงภาษาไทย
เหมือนเป็นของสวมใส่หรือเป็นแบบว่าของเอาไว้เพิ่มพลัง
ของสวมใส่หรือของใช้ เป็น
ส่วนใหญ่เอฟเฟกต์มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะหรือว่ามันแบบหลากหลายมาก
วัด มันจะมีหลากหลายมาก
อืม
แค่ creature สิ่งที่ต่างกันกับ creature กับ artifact ก็คือมันไม่มีเลือดใช่
อ๋อมันไม่มีเลือดด้วยป่ะมัน ไม่มีเลือดตีไม่ได้เออ
ใช่ไม่มีเลือด ดังนั้น creature จะสามารถโจมตีหรืออะไรได้ แต่ artifact ก็เป็นแค่วัตถุหนึ่งอย่าง วัตถุโบราณ
แล้วมันโดนทำลายได้ไหม
มันสามารถโดนทำลายได้ ทั้งสองอย่างโดนทำลายได้
อ่า
แต่ว่า
อืม
creature มันสามารถโดนทำลายได้ในการเข้า combat การต่อสู้
อืม
และผมจะเข้าไปคุยเรื่อง combat เลย
โอเค
combat ไอ้ที่เนี่ย ผมจะเอาตัวอย่างใบนี้มา สมมติว่า นี่คือสู้ผู้ต่อสู้
อ่าฮะ
กับ creature ของเรา
อ่าฮะ
เวลาเราเข้า combat ใน turn ของเรา เราสามารถ declare โจมตี การ declare โจมตีต้องไม่มี summoning sickness ก็คือหลังจาก turn หนึ่งต่อไปเพื่อจะโจมตี
อือ
แล้วเวลาเราโจมตีเราจะต้อง tap เพื่อโชว์ว่าเราโจมตี
อือฮึ
แล้วผู้ต่อสู้อ่ะสามารถเลือกที่จะรับ damage ใส่หน้า
อือฮึ
เหมือนเมื่อกี้เรามีพลังอยู่ 20 เรารับ
อือฮึ
damage ก็จะลดพลัง
โจมตีผู้เล่นโดยตรง
โจมตีผู้เล่นโดยตรงถูกต้อง ดังนั้นเราสามารถเลือกที่จะเอา creature มาบล็อกได้ทาง
โอเค
กับยูกิโอยูกิเราสามารถ
อ่า
เลือกได้เอ๊ะเราสามารถโจมตีใส่ตัวนี้ก็ได้
ก็ต้อง ตีแต่มอน
ตีใส่มอน แต่ว่า ใน Magic เราเลือกที่จะบล็อกหรือไม่บล็อก
อือฮึ โอเค
แค่นั้น
แล้วมันนับพลังยังไงอ่ะเวลาคนอื่นโจมตี
คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องพลัง เราจะมี power กับ toughness
อือฮึ
power ที่อยู่ด้านหน้าก็คือแรงโจมตี
อือฮึ
กับเลือด toughness
อือฮึ
สมมติว่านี่คือ1-1ถ้าเกิดโจมตี1ใส่เข้าตัว1ที่พลังที่มีเลือดแค่1ก็คือเหลือ0ทั้งสองตัว trade ด้วยกันก็คือ1ใส่1ก็คือจะตาย แต่ยกตัวอย่างว่า ตัวนี้ไม่ควรช่วย
<laughs> อันนี้คือ commander ด้วย
ตัวนี้2-2
อ่าฮะ อันนี้
ตัวนี้2-2สมมติว่าเธอตัวเนี้ยตี1แล้ว2-2รับ damage
อือฮึ
2-2จะไม่ตายแต่1-1ก็จะตาย
อ๋อโดนสวนเหรอ
เพราะว่าเขาอาจจะเหลือ1 health
อือ
สมคิดภาพก็คือ2ลดลบ1จะเหลือ1ตรงนั้นเขาจะไม่ตาย
แม้ว่าอันเนี้ยไอตัวเนี้ยมาตีตัวเนี้ยตายเองเหรอ
ตัวที่พังน้อย ตัวที่พังโดนโจมตีสมมติว่านี่2
อ่าฮะ
เขาตีใส่1เขาก็เหลือลดติดลบ 1ดังนั้นตัวเนี้ยจะต้องตาย
อืม โอเค
แต่ มันมีการเข้า combat อีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเกิดเราอ่ะ นี่คือ บอร์ดที่เราโดนของพี่นะยกตัวอย่าง
สมมติอันนี้สองตัวนี้ของพี่
แล้วสมมติว่าผมเอาตัวนี้ตี
อือฮึ
พี่สามารถ เอาตัวบล็อกมากกว่าหนึ่งตัวได้
โอเค
ดังนั้นพี่สามารถเอาสองตัวนี้มากัน
อือฮึ
ดังนั้นสองก็สามารถฆ่าได้1 1 1ที่บวกกัน
อือฮึ
ดังนั้นก็จะ trade แทนที่หนึ่งตัวนี้
อ๋อ
ไม่ตาย แต่เท่านี้ถ้าเราเลือกอีกสองตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะตาย
แล้วถ้าตีแล้วเลือดมันจะเลือดเหนือน้อยลงใช่ไหมเราต้องเอาแบบ
ให้เหลือศูนย์ทำยังไง
เอาโทเค็นหรืออะไรมาวางไว้เหรอแบบลูกเต๋าอย่างนี้เหรอ มา mark ไว้ไหม
เอาเป็นว่า ถ้าเกิด ตัวเนี้ยตีแล้วยังไม่ตายใช่ไหม
อืม
ตอนจบเข้า turn ต่อไปก็จะกลับมาเป็นสองเหมือนเดิม
อ๋อเลือดจะแบบรีเต็มเลยตลอด
รีกลับมาเต็ม ดังนั้นถ้าเกิดจะทำให้เขาตาย ก็คือกัน
อืม
โอเคไว้
โอเคอันนี้คือคลิปแรก แล้วก็หลักๆเราเริ่มเข้าใจ basic แล้วแล้วก็แบบตีกันจนตาย
ของ Combat แล้วก็ Creature Type แต่ละอย่าง
เดี๋ยว EP หน้าจะคุยถึงเรื่องอะไรดีครับที่เป็นไปได้
เป็นไปได้
หลายอย่าง ลงแต่ละ deck ก็ได้
จริงๆ ตอนเนี้ยผมว่าผมอธิบายเกือบทั้งหมดของการเล่น basic เลย
อืม โอเค ก็น่าจะแบบไปพูดถึงแต่ละสีหรือแม้แต่แบบ
แต่ผมอาจจะคุยเกี่ยวกับ
meta
enchantment กับอะไรกับ card type ใบอื่นแล้วกัน
โอเค ได้ฮะ ขอบคุณมากวันนี้ฮะ
แจกไอจีแจกไอจีแอด
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอเอ เฟอร์นิเจอร์ มอร์แดนอะเฟอร์นิเจอร์ ร้านบอร์ดเกม บอร์ดเกมอะคาเดมี่ วงเวียนใหญ่ วิซาร์ส ออฟ เลิร์นนิ่ง บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ